สวัสดีนะทุกคนวันนี้พวกเราอยู่ในเกม Two Player Obby เอ่อ Eat อะไรนี่แหละ กินซึ่งกันอะไรกันมั้ง ไม่รู้
อ๋อไปเที่ยวที่ถนนบรรทัด
ไปไป
เพราะสุดท้ายไปเที่ยวบรรทัดทอง
เข้าใหม่เข้าใหม่ อ๋อ คือต้องกินอะไรอ่ะ ต้องกินคนนั้นเหรอ
ไปดูเนี่ยดู
อ๋อรู้แล้วเล่นยังไง นี่นี่
นะ ดูแล้ว
กดแล้วกดแล้ว กดรับเราแล้วโอเค
อืม
อ๋อ เราต้องแบบนี้ดูนะดูนะ แล้วก็ส่งเธอไปที่อื่น นี่ แบบนี้ แค่นี้เหรอ
ดูดิ อ๋อ
โอ้ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
ก็คือ
ต้องฉันนะต้องฉันอะ
มีส้มเลย เจมี่เขาไม่ไหว ไม่ได้ใจเลย
เออเออ ทีนี้ฮัลโหล
ไม่ได้ใจเลย
เธอปิดไมค์หรือเปล่าทีนี้ทีนี้ฮัลโหล
เรื่องจังจังที่ที่ใจบอกเลย
อุ้ยอุ้ยอุ้ย รู้ดีแล้วอยู่ไหนเปล่า
ไม่ไม่ดี ฟังเป็นที่
โอเค ไปสปอนทีนี้ก่อน
ไม่ได้ใจ อืมยัง
ไปไปไป ฮัลโหลทีนี้
ไม่เหมือนที่เดียวชนะน้องเนี่ยดู ติดคุกฟรีต้องศาลยกฟ้องนะ
ขึ้นมาเลยขึ้นมาเลย นี่ทีนี้
ติดคุกตั้งเท่าไหร่รู้ไหมสุดท้ายศาลยกฟ้อง
ได้ยินเราปะ
ไม่ใช่เลย เออกูสงสารมันทำเหี้ย กูไม่รู้ในชีวิตมันถูกกูยังพูดทุกอย่าง กูดู น่ารักเท่จัง กูไม่เคยแกล้งกูว่า
เอาเฮ้ย
เล่นๆ นะอิ่มเลย ผมเขาเลิกไปแล้วไม่ใช่เหรอ
นี่นะไม่ตายอ่ะ
แบบว่า รักกันเหมือนเดิมหรือเปล่าไม่รู้ เออเรื่องน่า
ไปเลยไปเลยโยนฉันเลย หรือเปล่า อ้าวไม่ได้แฮะ
คุยดิ ตึ๊ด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 
เฮ้ยอีเออ ทำไมฟันเคนี่เคนี่เคนี่ ฟันเธออะ จะอุ๊บเลย ไม่ฟันเธอได้แบบนั้น
ผมไม่ไปอื่นก่อนเนาะ มีอีกเรื่องนึงน่าสนใจ
อ้าวอ้าวเฮ้ย
มินดี้ฮัลโหล
ฮัลโหลทำไมเมื่อกี้เมื่อกี้ทำไมเธอไม่พูดนะ
ฉันพูดแล้ว ฉันพูดหลายครั้งมาก
ฉันพูดเหมือนกันฉันฉันไม่ได้ยินเธอ
โห
ฮัลโหลฉันไม่ได้
วางสายแล้ววางสายแล้วโทรใหม่
ทุกคนมินดี้นั้น
ว้าย
กินบูเกอร์
แบตหมดเหรอแบตหมดแล้วเหรอ
เปล่า โทรใหม่แล้วก็
แล้วเดี๋ยวเรารีบมาชาร์จแบตจะได้เต็ม
จริงจริง speaking facts right now.
บ๊ายบาย